อเมร่าออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโอนิสสันอีกแล้วนะคะ วันนี้ออกมากับเจ้า Almera VL นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ สีขาวหลังคาดำนะคะ สียอดฮิตเลยนะคะ สีนี้กับโปรโมชั่นสุดเด็ดนะคะ ออกรถวันนี้เพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปีไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจ Almera เครื่องแรงจัดได้จัดเต็มเลยนะคะ ออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปี ทักมาคุยกับโอกันนะคะ สวัสดีค่ะ Almera VL ของเราคันนี้นะคะ สามารถสตาร์ทด้วยรีโมท เปิดแอร์ไว้รอได้เลยเย็นๆนะคะ สตาร์ทด้วยโทรศัพท์ก็ได้นะคะ แล้วเราก็มี Nissan Connect Services ด้วยนะคะ